เทสผม GAz0K นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหาเงินสำหรับมือใหม่จนไประดับ End Game เลยนะครับผมว่าจุดไหนควรฟาร์มจุดไหนไม่ควรฟาร์มนะครับผมจะมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมก็ตามต้นคลิปที่พูดไปนะครับผมในคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินในเกม meloblox กันนะครับผมซึ่งในเกมนี้นะครับผมมันมีการเล่นที่หลากหลาย แล้วก็การเก็บ stat การสร้าง build ตัวละครที่หลากหลายมากมายนะครับผมแต่ว่าในการที่จะหาเงินเนี่ยเราควร เก็บ stat ประมาณไหนหรือใส่ของประมาณไหนบ้างก็ลองมาฟังคลิปนี้อาจจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะถึงเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับซึ่งก่อนจะไปดูจุดฟาร์มเงินของแต่ละช่วงกันเนี่ยแนะนำก่อนนะครับผมว่าการฟาร์มเงินในเกมนี้นะครับผมหลักๆนะครับผมคือการที่เราเนี่ยเก็บไอเทมที่ drop จากมอนนะครับผมมาขายในร้านค้านะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็เราจะควรที่จะเข้าใจในเรื่องของ stat ไว้นิดนึงนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยในการฟาร์มเงินนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับผมมีไอเทมที่มีค่า status luck และ quality เนี่ยแนะนำว่าให้ใส่ไว้ในการฟาร์มเวลนะครับผมเพราะว่าค่า 2 ค่านี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ drop ของแล้วก็ทำให้ของที่เรา drop เนี่ยมีเกรดที่ดีขึ้นแล้วก็ราคาดีขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้ค่า luck เนี่ยมันจะทำให้มีโอกาสออกของที่เป็นเกรดดีๆเนี่ยมากขึ้นนะครับผมซึ่งในเกมนี้นะครับผมมันก็มีทั้งหมดเนี่ย6เกรดนะครับนั่นก็คือcommon นะครับ uncommon rare epic legendary แล้วก็ mythical นะครับผมซึ่งไอเทมพวกนี้นะครับผมแต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมยิ่งมีเกรดที่ดีขึ้นเนี่ยมันที่เราหมายว่าราคามันก็จะสูงขึ้นตามเกรดนั้นๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าเรามีค่า luck ก็ทำให้ตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะได้เงินเยอะต่อการฟาร์มหนึ่งรอบนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกค่าหนึ่งนะครับนั่นก็คือ quality find นะครับค่า quality find นะครับผมคือโอกาส drop ของไอเทมนะครับผมถึงเรามี luck ที่สูงลิ่วเป็น 1,000 แต่ว่าถ้าเรามี quality ที่มันน้อยเนี่ยมันก็ทำให้การ drop ของเนี่ยมีโอกาสน้อยนั่นเองนะครับผมมันแยกกันนะครับผมระหว่างมีโอกาสได้ของดีกับมีโอกาส drop ของนะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนั่นก็คือกระเป๋านะครับผมเพราะว่ากระเป๋าในเกมนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเก็บของนะครับผมเพราะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีน้ำหนักของมันนะครับผมถ้าเราเก็บน้ำหนักเกินเนี่ยเกินที่ตัวเรารับไหวตัวเราก็จะวิ่งช้าทำให้การฟาร์มเนี่ยยากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยสามค่าหลักๆในการที่เราต้องการที่จะเก็บมา ใส่ในตัวเราแล้วก็เพิ่มการหาเงินเนี่ยนั่นก็คือ1ครับ luck 2 quantity แล้วก็3 max well นั่นเองนะครับผมโอเคพอมี3อย่างนี้ครบแล้วนะครับผมก็มาดูกันเลยว่าแต่ละช่วงเวลเนี่ยควรฟาร์มที่ไหนนะครับซึ่งผมจะแบ่งเป็นเลเวลประมาณสัก1ถึง20ก็แล้วกันในช่วงแรกนะครับในช่วงแรกนะครับผมการฟาร์มเนี่ยมันค่อนข้างยากครับเพราะว่า ของเรามีไม่ได้แรงมากของที่เราใส่ไม่ได้อึดมากเพราะงั้นเนี่ยแนะนำเป็นการฟาร์มหน้าเมืองนะครับผมหน้าเมืองคือโซนนี้นะครับเนี่ยเดินออกประตูมาแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวามือเนี่ยมันจะมีโปลิงประมาณ4ตัวนะครับผมฝั่งละ4นะครับก็ฟาร์มพวกนี้นะครับผมฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปแล้วก็เก็บของไปขายนะครับผมฟาร์มไปดูนะเนี่ยแล้วก็ ไล่ตีครับผมเนี่ยไล่ตีไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเวลามีของ drop เราก็เก็บนะครับผมเนี่ยเราก็เก็บของนะครับของพวกนี้มันก็จะอยู่ในราคาแบบ1ซิลต้นๆอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ พอเก็บเต็มแล้วก็นำไปขายได้นะครับผมในช่วงเลเวล1ถึง20เนี่ยก็ฟาร์มโซนนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่า1ถึง30ไปเลยก็ได้นะครับผมถ้าใครแบบว่าขี้เกียจฟาร์มในโซนที่ตัวเองอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคในช่วงต่อมานะครับช่วงกลางเกมหรือว่าช่วงเลเวลประมาณ20ถึง40นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะซึ่งช่วง20ถึง40นะครับผมมันจะมีจุดฟาร์มที่ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะครับที่ผมพาไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปเจอกันที่โซน2เลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็มาอยู่ที่โซน2แล้วนะครับซึ่งการมาโซนแต่ละโซนนะครับผมเราจะต้องทำ quest เริ่มต้นให้ผ่านนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครมาไม่ได้ก็ทำ quest เริ่มต้นให้ผ่านก่อนนะครับผมโอเคตามนี้นะครับซึ่งโซน2นะครับผมจุดฟาร์มที่นำช่วงกลางเกมก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นหนอน3ตัวตรงนี้นะครับ ไอ้พวกนี้นะครับผมจะมีโอกาส drop ของ tier 1และ tier 2นะครับเนี่ยลาก3ตรงนี้ตีปุ๊บแล้วก็ลาก3ตรงนี้ตีต่อนะครับผมโอเคตามนี้นะครับผมก็หาจุดที่มันแบบว่ามอนไม่ไกลกันมากนะครับผมมันจะมีจุดหนึ่งสำหรับคนที่แบบว่าเวลสูงๆแล้วเราจะอยากจะได้ของพร้อม EXP ก็จะมีจุดนี้นะครับนี่ จุดนี้3ตัวนะครับผมลากตีไปแล้วก็ จุดนี้3ตัวลากตีไปนะครับผมโอเคตามนี้นะครับ ซึ่งทำไมผมไม่แนะนำให้ฟาร์มไอ้พวกไม้ logging ตรงนี้นะครับหนึ่งเลยครับมันค่อนข้างจะเกิดกันแบบค่อนข้างห่างแล้วก็เลเวลที่เราฟาร์มเนี่ยในช่วงกลางเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสู้พวกนี้ยากครับเพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำเป็นฟาร์ม พวกต้นโซนดีกว่านะครับผมเพราะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาส drop ของที่มันเป็น tier 2ที่มีราคาสูงเช่นกันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ฟาร์มหนอนไปก็ได้นะครับในช่วงเลเวลกลางเกมนะครับผมโอเคนะครับผมในช่วงเลเวล late game นะครับ late game นะครับผมมันจะมีจุดฟาร์มอยู่หลักๆนะครับผม2จุดนะครับผมจุดแรกนะครับผมจริงๆเนี่ยไอ้พวกเห็ดตัวนี้ก็เป็นจุดฟาร์มเวลที่ดีนะคือการฟาร์มเวลแล้วก็ฟาร์มเงินก็ได้เลยนะครับผมแต่ว่าที่มันฟาร์มได้ค่อนข้างแจ่มจริงๆเนี่ยคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมที่เป็นกระต่ายนะครับแต่ตรงนี้ก็อยู่ช่วงเลเวลประมาณสัก50 50บวก40 40ถึง60บวกเลยแล้วกันนะครับผมโอเคตามนี้นะครับซึ่งตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะมีกระต่ายทั้งหมด5ตัวนะครับแล้วก็ลากรวมนะครับผมเนี่ยลากรวมปึ๊บปึ๊บปึ๊บลากรวมแล้วก็ skill ไปนะครับผมถ้ามีเพื่อนก็มาแทงสักคนหนึ่งแล้วก็ damage สักคนหนึ่งนะครับผมแบ่ง damage กันก็จะได้ของนะครับโอเคตามนี้นะครับผมสำหรับฟาร์ม late game แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับผมจะเป็นโซนสุดท้ายนะครับเป็นโซน late game ที่มีมอนค่อนข้างเลเวลสูงมากๆนะครับผมหรือว่าสูงสุดในตอนนี้เลยนะครับนั่นคือตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จุดฟาร์มค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเพราะว่ามอนเนี่ยมันเกิดกันค่อนข้างจะใกล้กันมากนะครับจุดแรกที่แนะนำนะครับผมก็คือจุดตรงนี้นะครับผมวิ่งกันตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีหินตรงกลางตรงนี้ก็วิ่งทะลุไปนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมมันจะมีมอนที่เกิดในต้นไม้นะครับเป็น Deviling 3ตัวตรงนี้นะครับอันนี้เพื่อนผมก็ฟาร์มอยู่นะครับนี่ อันนี้คือจะมี Deviling เกิด3ตัวนะครับผมแล้วก็ Deviling ตรงนี้นะครับผมอีก3ตัวเกิดนะครับแล้วก็ฟาร์มสับกันเหมือนเพื่อนผมเลยนะครับผมอันนี้คือสำหรับคนที่แบบว่า late game ของพร้อม damage พร้อมทุกอย่างพร้อมเลยจริงๆนะครับผมค่อยมาฟาร์มตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับ late game นะครับผมแล้วก็มีจุดอื่นอีกนะครับผมถ้าเราจะหาเงินจริงๆนะคือจุดนี้นะครับนี่ จุดนี้งั้นก็มีคนฟาร์มอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่3ตัวตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมี3ตัวตรงนี้เกิดนะครับ อ่ะตามนี้นะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผม3ตัวแล้วก็3ตัวแต่ตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดค่อนข้างไกลกันแนะนำว่าเป็น2จุดแรกนะครับผมเนี่ยจุดที่มีคนฟาร์มหัวขาวตรงนี้แล้วก็จุดใต้ต้นไม้นะครับผมตามนี้นะครับผมสำหรับการหาเงินนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมการหาเงินเนี่ยแนะนำว่าฟาร์มตามช่วงเวลาเลเวลของเรานะครับผมถ้าเราไหวตรงไหนเนี่ยก็ฟาร์มตรงนั้นนะครับผมเอาแบบว่าที่เราฆ่าได้ง่ายๆนะครับผมเพราะว่าการฆ่าได้ง่ายๆเนี่ยมันมีโอกาส drop ของที่ถี่ขึ้นใช่ไหมครับแล้วเวลา drop ของเนี่ยถ้าเรามีค่า luck และค่าคุณภาพที่สูงเนี่ยจะทำให้ของที่ drop ออกมาเนี่ยมีราคาสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย ก็นำตามที่พูดไปต้นคลิปนะครับผม3ค่าหลักๆในการฟาร์มเงินนั่นก็คือค่า luck ค่าคุณภาพแล้วก็ค่า max well หรือว่าค่าน้ำหนักนั่นเองนะครับผมตามนี้สำหรับการฟาร์มนะครับผมที่เหลือก็อยู่ที่ว่าดวงเราจะดีแค่ไหน drop ของเกรดดีแค่ไหนนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ตามนั้นเลยนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าได้ความรู้ไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่อง gaz0k ด้วยงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าอยากผมทำคลิปอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย